เกี่ยว
หม้อหนึ่งไม่นั่นสุกบ่
โดย
วะเราเอา
บ่หวดใหม่นะมันนานสุก
คนไม่นั่นสุกบ่
มันยุ่มมันยุ่ม
เออ
ยังบ่ยาวบ่หายบ่
ยังนี่เอา
เงินยังนี่
เงินยังก็เอาแล้วนะ
จักใบ
สอง
ป้าเพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อให้เพิ่นเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งผู้ทุกข์ผู้ยากต่อไปให้เจ้าเฮงๆปังๆ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คนเนาะพี่เนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ย เป็นช่วงแลงๆเนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> มาอัปเดตเบิ่ง <coughs> ทางน้ำสางน้องเพิ่นจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำในเฮาเบิดแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วเมื่อเอารถเดียวนะ
โอ้ เออ สบายดีได้เด้อ
โอ้ยสบายดี
คือได้มาคุมงานเองมื้อนี้
มาโดน
ฮะ
โอ้ยจะมาโดน
เอาบ่ได้มาโดนแล้ว มาคุมงานเองเลยมื้อนี้ เด้อพี่น้องเนาะ ฮอดขั้นตอนไหนแล้วนี่
เอาน้ำมาเลย
ฮะ
เอาน้ำกำลังเป่าน้ำเตรียมเครื่องที่ลง ใส่มือนี่แหละใส่โยกอยู่นะ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วเนาะใส่ท่ออย่างเรียบร้อยแล้ว
แน่นายแม่น
ไม่ได้ใส่ท่อตัวน้อยลงไปบัดนี้
แน่นายแม่น
กำลังเริ่มลงมือพี่น้องกันเนาะ กำลังขึ้นพัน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 อยู่พี่น้องเลย ใส่เจ้าเฮา คือยังเหลียวหนึ่งบัดคือว่า11 โมงผู้สิแล้ว
ยังควานอยู่ได้เลย
ก้อนหูมันใหญ่บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้
ควานนี่
<laughs> โอ้เพื่อสิได้เนาะงานหนึ่งนี่
แน่นายแม่น
เดินเป็นอยู่พี่น้องเลย แต่อะไรเนาะ ฮอดขั้นตอนที่แล้วแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องกันเนาะตามเพิ่นน่ะก็สิแฮงคักอยู่พี่น้องกันเนาะเบิ่งนี่ ค่อนข้างจะ ขึ้นไปเหนือพี่น้องเอ้ยสามหนุ่มเนาะมื้อนี้ สามคนพี่น้องก็ขึ้นไปนำกัน เมืองเซโปนพี่น้องมื้อนี้เนาะ ตัวขึ้นไปก็จะค่ำพี่น้องไปฮอดเนาะ แล้วพุ่นแหละเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่พี่ยัง5 โมงยังบ่ได้ เคลื่อนที่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไอ้น้องเพิ่นกำลังนึ่งข้าวบ่ นึ่งข้าวให้สร้างเจาะได้นี่ เอ้ย โอ้ยังบ่ขึ้นอายอยู่เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เฮ้หัวหยังเนาะน้องปลาเนาะ ฮะคือว่า เฮ็ดให้คนหัวซื่อแหน่เนาะ ระบ่าวบอกแล้วว่าอยู่ระบ่าวบ่มีโศกมีเศร้า มีแต่หัวนี่มีแต่รอยยิ้มอย่างเดียว เนาะ เอาใส่ไม้ระบ่าวแน่ พอเข้าได้บ่ขึ้นอายได้เจ้าละ สมพัก ครับพี่น้องเอ้ย ระบ่าวเฮ็ดคือบ่กี้นี่
โดย
เพราะว่าสิฟ้อนนำวงเด้ เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงโยโย่อันนี้ นั่งมอง คอยเบิ่งน้ำบาดาลพี่น้องกันเนาะ นึ่งข้าวให้สร้างเพิ่นบ่มื้อนี้
โดย
เนาะหาข้าวหาน้ำเพิ่นกินเลยล่ะเด้อครับจักหน่อยเด้อ
โดย
เจ้าบ่ให้ก็จักไผได้เสียหายบัดนี้ทางเว้าก็สิพากันกลับมื้อเบิดแล้วบัดนี้ แต่เบิดก็แล้วดอกเนาะ แต่ว่าช่วงมันค่ำๆช่วงค่ำๆถ้าว่าเพิ่นยังบ่แล้วก็ เจ้ามานอนให้ ไผก็ได้จะแบบ ให้ป้าๆหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นมาเฝ้าเอาบัดนี้เนาะ
โดย
ก็ พอมันค่ำเนี่ยบ่อยากให้น้องอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดึกดื่นนะ เอ้ย ไผเอามาให้คือบ่กิน นี่กินหลายๆแนะนำนี่เฮ็ดกินได้เดียวหนึ่งน้ำนี่น้ำระบ้าวเด้นี่นะ อย่าเด้เอ้าน้ำ อ่านบ้างเด้
หัวเสือ
หัวเสือ
โดย
ขวดเท่าใดอยู่พี่ล่ะ
บ่รู้
บ่เคยซื้อกินบ่
โดย
บ่ว่า อยู่บ้านจะกินน้ำหยังซะ
บ่เคย กินน้ำแบบน้ำสร้างห้วย
อยู่บ้านนี่อยู่เรือนนี่เด้
โดย
ไปตักเอาไกลบ่
ไกล
นึกว่ากินน้ำอนามัยเป็นตุกใหญ่ๆบ่แม่นบ่ เอาแล้ว
บ่
ตอนแรกก็ยังกินนี่อยู่เนาะ มาสร้างว่าแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ยากเนาะ ที่แล้วถึงเจ็บหลังเจ็บแอวนะน้ำบ่สะอาดนะ บ่ได้ต้มก่อนบ่
บ่
กินสดๆเลย
โดย
<laughs> ผิวพรรณจังดีเว้ยนะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำมันก็ใสอันนี้แหละ
ฮะ น้ำมันก็ใส่แบบนี้
โดย
ใส่ได้ก็บ่สะอาดลูก นี่แหละมันก็สู่น้ำมันที่เพิ่นคัดกรองมาได้บ่ดีนะ มันออกมาจากน้ำจากดิน อันนี้เพิ่นกรองมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ไหนได้ยังบ่เป็นหยังหรอก บาดอายุเจ้าหลายพูน มันสะสมเฮ็ดให้เจ้าเป็นนิ่วหมักไขลัง เนาะ ตอนนี้ยังบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย กินทันอยู่บ่กับข้าวกับน้ำเพิ่นเอามาให้นี่จ้ะ บ่ทันดอกติ
บ่ทัน
อันนี้มันหยังอะ
ไปจากมะเขือ
ซุปหน่อไม้
เฮ็ดมะเขือพร้อม
ซุปหน่อไม้
โดย
เจ้ามะเขือบ่
โดย
ใส่มะเขือนำบ่ เฮ้ยเบิ่ง บ่แม่น อันนั้นอันในงา ในงาในงาพี่น้องกันเนาะ มื้อนี้ใส่เสื้อเหลืองต้องอยู่พี่น้องกันเนาะ แล้วพี่น้องเรื่องน้ำเรื่องในเพิ่นนี่ยังเหลือแต่ เพิ่นสิขวนให้ฮูมันใหญ่บัดนี้เนาะ เอ้ยความฝันนี่แหละเป็นจริงแล้วบัดนี้พี่น้อง อันใช้อันผู้หญิงผู้หญิงเมื่อว่าแต่บ่กินนี่
เมื่อเขาเมื่อแก่น้ำ
เอาน้ำเจ้าของกินบ่นี่
บ่แก่น้ำ
มา น้ำอันนี้บ่
โดย
มันเบิดพอได้หรอวะ
พอแล้ว
เพิ่นพ่อได้น้ำน่ะเนาะ จ้างเพิ่นบ่นะ
บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างเลย
โดย
ก็ดีเนี่ยบ่จ้างกันเนาะ อันนี้นี่เพิ่นเลาเป็นหยังกับเจ้า
ผู้แสดงนี่บ่
บ่นี่ผู้ชาย
แล้วมีใครเอิ้นเราว่าอ้าย
อันเพิ่นเราบ่ได้ค่อยอยากเต็มแม่นบ่
โดย
เรากินเหล้าหลายบ่
เหล้าก็บ่ได้สู่
เราว่าเราเป็นมาแต่เกิด
เป็นมาแต่เกิด
พอเบิ่งลักษณะเราคือเราบ่ค่อยอยากเต็มเนาะ คืออยู่พี่น้องคือบ่อยากเต็มปานใดเนาะ
บรรยากาศ อยู่เฮือนน้องปลา
น้ำใสดีพี่น้องเนาะน้ำไหลใสไฟสว่าง อันนี้ หลังจากซุมเฮาเมื่อนี่ก็จักสิมีไผแล้วมาบัดนี้คือสิเบิดได้มั้งบัดนี้เนาะ บ่เท่านี้เต็มบ่เลยล่ะ
โดย
คนดังตัวนี้เนาะโอ้เพิ่นก็มีกระแส <laughs> คนงามไผก็อยากมาหาบัดนี้ว้าวเนาะ เห็นบ่ละบ่าวบอกไว้อยู่มื้อแรกละบ่าวบอกไว้เลย จะจื้ออยู่บ่ละบ่าวไว้เลย ตอนละบ่าวมาหาแรกจื้ออยู่เนาะ
จื่ออยู่ โดย
เฮาฮู้กันสองคนก็พอพี่น้องเอ้ย คือละบ่าวว่าเปได้บ่
โดย
<laughs> เออ เอาคือว่าเปเลยเอาอย่าเราจังไดก็อย่ามันพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็การมาถ่ายคลิปน้องเพิ่นนี่ก็คือมีแต่เรื่องเป็นเรื่องดีเลยพี่น้องเฮามาโปรโมตเฮามา ช่วยน้องเพิ่นเนาะ บางผู้หลายผู้หลายคนคิดว่า เข้ามาบ่ได้หยังมันก็บ่แม่นนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นหม้อข้าวเฮาไหม้แล้วบ่อีหล่ะ
ยังอยู่
มั่นใจ
มั่นใจ
คือเห็นข้างแต่หึงนะกอมันนี่เนาะ เมื่อวานนี้เบิด สโลว์เบิดจักโมงอีหล่ะ
8:30
แน่น แต่ว่าอยู่บ่ฮอดนะเดี๋ยวฮอดเพิ่นว่า อิหยัง 11 โมงจะออกมาคืนเนาะมาแก่น้ำมาอีกแล้ว คือว่าน้ำพอเหรอยังบ่พออยู่บ่
บางทีเพิ่นก็สิแก่มาไว้อาบทันพอ
สองคันเลยเหรอ
เออ เพิ่นเอามาได้ใส่น้ำอีกล่ะ
มาแต่อันนี้แหละเฮือนผู้นี้
อ๋อไปเอาอยู่เฮือนบ่
เฮือนผู้เสื้อสีแดงๆนะ โดย
นึกว่าไปเอาน้ำห้วยน้ำเหี่ยวบ่แม่นเนาะ อ๋อ เฉพาะข่อยคือว่าน้ำใสไฟสว่างแท้ คักอีหลี เริ่มสิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามันค้นหูมันอยู่เนาะ หัวหางเฮานี่ไข้ในขึ้นแล้วบ่
ยังล้างหัวอยู่
ยังนั่งหัวอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เด้อเนาะ คักอีหลี เร่งเร่งเร่ง เบิดทำนี่ <laughs> ไม่ยังไงคือหอบลูกหอบเต้าไปนำบัดนี้ ระวังหัวเด้อ มาจากถังยังบ่พออยู่เอามาใส่ว่าตัวนี้นะ มาใส่ เป็นสงกรานต์เนาะ
โอ้หลายคนเลยบ่
น้ำเริ่มใสขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะ
แม่นเบิดเลยนี่เนาะ
โอ้น้ำนี่เพิ่นเฮ็ดแล้วมันใสขึ้นมาเลยนี่พี่น้อง คักอีหลีใช่เนาะ น้ำกินบ่นี่ น้ำใช้ ใช้ไปใช้
ใครมาอาบ
ได้ชื่อหยังอีล่ะ น้องมวย อันนี้มวยบ้านนาเพก อัน ทั้งเอาอย่าง เนี่ยหัวจอยอันนี้เนาะ น้องมวย
ไม่อยู่พี่เด้อ น้องมวยอยู่ไส
น้องมวย มวยบ้านนาเพก อันนี้น้องเตี้ย เตี้ยนาเพก เตี้ยก็มวย
อ๋อมันมีเตี้ยดงละคำเนาะ
แล้วก็มีมวย
ดงละคำ
อันนี้เตี้ย เตี้ย
อ๋ออันนี้คือคาดเอวลูกข่อยแท้นี่
นาเพก แม่น
ฮะใครรักลูกข่อยมานี่ ทีเดียวกันเลยนี่
พระชิตรัก บายดีเด้อพี่น้องีเนาะ
สวัสด เขาเที่ยวแล้วนี่แหละ ไปจักลบแหละ
แม่น
ประมาณ7-8 โลกแหละ
ผม
7-8 ลบแหละ
เป็นยังคือว่าอันนี้ประมาณ7-8 ลบ
แถวแล้วแดง เราบริชี้แถวเท่านี่
เออ
เออ แถวแล้วแดง
เลย
โทรศัพท์ขึ้นแล้วทั้งนั้นก็ได้
จนมาเห็นกับตา ป้าคักๆพี่น้องเนาะเพิ่นเอาใส่ลงแล้วบัดนี้ เอาใส่ขึ้นเนาะ
ใส่ขึ้น กำลังบุญเลย
โอ้เพิ่นปั่นเอาจนน้ำมันใสขึ้นพุทโธเนาะคักอีหลี
แม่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  ข้าวหยุ่มก็ใส่เลยเด้คักอยู่
แม่น บางเจ้านี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนะ ปล่อยเฮาโยมแดงอยู่หั่นเด้อ
ภาษาอยู่
คักอยู่พี่น้องเอ้ย เสียงเรียกเข้าบ่
แม่เสียงเรียกเข้าแล้วตั้งเอาเด้ จักโมงไงทีแล้วฮะ จะบอกแล้ว11 โมงคืนน้องต้า
11 โมงอีกบ่
ผมนึงก็แบบ
ประมาณทุ่มหนึ่ง
อ๋อ ประมาณทุ่มหนึ่ง
บอกคนหา
ไม่อยู่พี่เด้อบ่ยาว
เด้อ
เจ้าห้วนมาอยู่สิ
ทำยิงเขียวนี่มันแห้งออกแล้วบ่
เอา มันยังไง
อันหยาดน้ำ
อันยามน้ำเบิ้งเขาสิยามโอ้ยเขาเฮ็ดแล้วเมื่อเช้านี่
เขาเฮ็ดเลยติ
แต่เจ้ายามเบิ้งแล้วเห็นกับเจ้าเฮ็ดแล้ว ยามแบบไหนนี่
ลองเบิ่งเอาเห็นบ่
เขาเฮ็ดได้เลยยามน้ำมีบ่มีอันนี้บ่ มันเกี่ยวหยังกันบัดนี้
เฮ็ดอะไรอ่ะ
เห็นนี่
แม่นอยู่บ่
ลองอยู่
ไอ้แม่น มันแม่นอยู่บ่
ลอง
เอาลองเบิ่งเอา
มองได้มีฮะ
เออยามเด้อ FC อยากเบิ่งว่า
เฮ็ด
FC อีกเบิ่ง
โอ้เฮ็ดไปทุกที่
มา
ประมาณ2 ทุ่มแล้วอะแล้ว
กินทุ่มหนึ่งมื้อที่สอง
บ่ง่ายไปก็เจาะน้ำเนาะ
โอ้
แสดงว่ามื้อหนึ่งนี่สิได้แต่สร้างเดียวอันบ่อเดียว
แม่น
สองนี่บ่ได้พี่น้อง
นี่ก็สองหมู่ตัวบ่
เออ
แล้วแต่หมองยากหมองง่ายอีกเด้อบัดเนาะ ถึงสิเจอหมองง่ายก็เบิดมื้อคือเก่าอันนี้นะคำเจอหมองยากนี่คือสองมื้อสร้างนี่นะ
เราเฮ็ดละเอียดเด้ก็คักอยู่
แม่น
ปั้นให้คักก็ มื้อน้องต้านั่นจักโมงอ้ายฮอดบ้านฮะ
11 โมง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเอ้าเราแล้วอยู่พี่11
ไว
โมง
โอ้มาฮอดพุ่น
เพื่อเรามื้อเฮือนได้ซะ
อืม เอาคือเป่าน่ะ
ผูกในเราเป่าน่ะ
เป่ายัง ปอ
ระวัง ระวังข้างล่างออกเด้อ
ลง
อ๋อมันตันหรือบ่ตันที่ว่า
แม่นเบิ่งระดับน้ำเลย
เออประสบการณ์เพิ่น
อืม
เอออย่าลิ้นเด้อบ่อดเด้อ
นี่มันเลยนี่
ปอเป็นแต่อันเป็นแต่ใจใหญ่เนาะ
นี่
เป็นแต่ปอดใหญ่เบิ่งคนอมนี่ ปอดใหญ่บ่
ประสบการณ์เพิ่นสิเว้าง่ายๆบ่ ประสบการณ์กว่า50ปี
ปอดใหญ่ บ่เป็นตาห่วมน้ำดอก <laughs> เออบ่ทั่วบ่ถึงงูแล้วปอดใหญ่ปานนี้ บ่ไหวสิ เออ
หาแนวเว้าซั่นเด้อ
บ่ส่งเนาะ
จักหน่อยตำรวจลังมารถจักหน่อย
เอาประสบการณ์เอา
เจ้าว่า
หลังมาเอายังข่อยเนาะ
แต่น้ำข่อยได้ยามให้
มีแต่น้ำข่อย
มันฮ้อนเด้
ประธานห้างเราเห็นคักแล้วเราเห็นสัตว์บัวบัวเราเห็น
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์เรา
จักมีสังติ
นี่จัง
เป็นเหี่ยวไง
เป็นคอนเทนต์
จนเหี่ยว
ฮ้อน
เป็นคอนเทนต์ประสบการณ์จริงมาเว้า
ได้
จากแต่เคยเบิ่งจากประธานห้างเว้าเด้อ
อืม
เอาอีดีเราก็
เอ้ยเนาะ
เราเว้าไปซั่น
คือกันนั่นเนาะ
คือกันเหรอ
เห็นบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดได้ก็
นี่
ดีบ่
เดี๋ยวพอดีสอนได้เบิ่ง
เอ
โอ้ยเห็นกันเจ้าเฮ็ดอยู่
อ เออ
เอาหยังมาทาตาดิ
เฮ็ดให้มันลำๆบ่
มีอยู่ช่องหนึ่งใน TikTok นะ
สิเอิ้นว่าจังได๋
ปัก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 ว่ะ
เพิ่นเอาอันนั้นบ่อันคือแหวนอันนั้นดิฉันเพิ่นบ่ยิงเพิ่นเขียนคิ้วนะ
เลย
ตัวสีขาว
แต่หม้อข้าวหม้อเดียวซอยกันพี่น้องกันเนาะ เฉพาะน้องปลาผู้เดียวเอาบ่อยู่หม้อข้าวขวดนี่เนาะ แข็งแกร่งดีเนาะ หัวยังไอ้น้องเตี้ย คนอารมณ์ดีดีเนาะ
อารมณ์ดีได้เพิ่นบ่เคยเขียนเลย
แม่นบ่
เพิ่นปล่อยอารมณ์เลย
ปลดปล่อยอารมณ์เลย ยังบ่สุกบ่อยละ
ยัง
ยังบ่สุกง่ายดอกเนาะเบิ่งนี่ บ่ได้กินง่ายดอก หม้อหนึ่งไหม้ตัวนี้
เลย
ปลา
หนึ่งใหม่มันก็นานชุก
ฮะมันเกี่ยวกันบ่อีละ
เกี่ยว
หม้อหนึ่งไหม้นั่นสุกบ่
โดย
วะเราเอา
บ่หวดใหม่แล้วมันนานชุก
หอยไหม้นั่นสุกบ่
มันยุ่มมันยุ่ม
มันยืม
โดย
เกี่ยวบ่อีละ
เกี่ยว
ไผพาบ่ จะไป เราว่ามันนั่นสุกนี่เราว่าไผมันบ่ถือคนหมอเหรอเราว่า
แม่นมาถึงคน
<laughs>
ใครอยู่แต่ทาง ใคร ต้องผัดอันอยู่
เราคิดว่านะ
เดียว
ตักเถิดได้เอานี่แหละ
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางไหนอู้ก็ขาดดอกเนาะ ไปเอาน้ำมาบนมือไว้ล่ะมื้อนี้
โดย
เมื่อยบ่
อยู่กินเป็ดที่เป็นไข่
อยากเป็นไข่คือเขาอีกบัดนี้ จะเป็นไข่คือน้องปลาบ่ เจ้าเอิ้นเพิ่นบ้านได้ไรนี่ผู้นี้
เอ้ย
เอ้ย
โดย
อันนี้บัดน้ำร้านอันนี้
น้าสาวคุณ
นี่สาวเจ้า
โดย
เอ้ยน้าสาวเจ้าเอิ้นเราดิ อีละ เจ้าเอิ้นได้ไร
น้อง
น้อง
สาวแม่
น้องสาว เนาะ สามสาวพี่น้องกันเนาะ
ยันมันขาด
โอ้ยบ่ได้นะ
โอ้ยเตี้ยเอ้ย สาวเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ หากแต่บ่เตี้ยเนาะ ห่อนเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ห่อนเอาดี เฮ็ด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  ง่วงนอนพี่น้องเอ้ย
เรา
ข้ามืดตื่นตาแล้วเนาะ เอาเผาหดเข่าเลยล่ะเด้อ นะ
แม่ปินนี่ เออ กุ้งคว่างอยู่
เป็นหยังอ่ะ
จับเฮ็ด ป้า ได้มารับปินเด้อ เฮ็ด เด็กเกียงลุกชับ แม่เดียวนะ
เปิดสิเบิดเนาะ เปิดสิเบิดจักท่อนนี่นะ
ทอนละ5บ่ฮอดละ5 เมตรบ่ฮอดจับ2 เมตร
ท่อนละ2 เมตร
30 เมตรดิ
ปาโต แม่นเลี้ยงเนี่ย
ไปเดี๋ยว ไป
เรียบร้อยพี่น้องเลย ปั่น ลงร้อยสิปั่นเลยเด้อ ปั่นลงใครแน่เนาะ
ปั่นลงมันปั่นเองเด้ ปั่นขึ้นไม่อยากฝืดเด้ เจ็ด โอ้ คนอยู่พุ่นคนหนึ่ง
อ๋ออยู่พุ่นบังคับพุ่นคนหนึ่งบ่
แม่นบังคับพุ่นคนหนึ่ง เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ แต่แคนรุดเดียวนะแต่ยังว่าน่ะ
มันเป็นเรื่องง่ายๆพี่น้องกันเนาะ
แต่แคนรุดเลย30 เมตร
เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ ส่งแกเวลาได้ประมาณ5-6 โมงแหละพี่น้องเลยป้าเตอ ในช่วงนี้ก็ เอาทางบดี เฮ็ดก็เป็นเนาะเจ้าก็เนาะเจ้าเคยนึ่งข้าวอยู่บ่
สั่งว่าแพ้หอยเอา
เบิ่งคนบ่เป็นตอนนี้นึ่งข้าวเป็นแท้
ไอ้ ว่าเด้อบ่ยาว
เจ้าก็ได้
นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เป็นเนาะเจ้าก็เนาะโอ
จะมีลูกผู้หนึงเลย้จังสิว่าบ่เป็น
บ่แม่นสองลูกบ่
เจ๊
มาแต่อีก
อันนี้เด้
อ๋อ
คนที่สองอยู่นี่
นี่ยังเดี๋ยวนี้
ฮะ
กระแจกกระจวยอยู่
สองอยู่นี้
ได้สองแล้วใช่ไหม
เริ่มค่ำเลยเนาะโอ้
เริ่มค่ำมืดแล้วพี่น้องกันเนาะ
เงียบเงียบอยู่ก็ได้ ชุกบ่อยากชุกไปเลย
ทำไมพ่อซวยได้ไปจักบ่ เนาะ
ตะ
สตาร์ท
โอ้ยล่ะ สามคนเจ้ายังบ่ทำให้ผู้เดียวบ่จักนี่
แต่ขาเราผู้เดียวแต่ขาเจ้าผู้เดียวก็ยังกินขาดแล้วอะสามคนนะ
ว้า คิดว่าก็ได้
ขาครั้งเดียวก็80เลย
อีหล่าจักโลนะ42เจ้าจักโล
35
70ปลายเจ้าจักโล
47
เออร้อยปลายข่อยบ่ทันฮอด สองคนน่ะได้อยู่สามคนสองคนครึ่ง
สองคนได้อยู่พี่น้อง
สองคนครึ่ง
สองคนเครื่องได้อยู่เนาะ ปะไปพูด ไล่ไปแล้วบัตร
เอาไปใช่น่ะ
เนาะ
ไปแล้วบ่
ไป
ก็ใกล้
พอไข่ไก่บ่ดิ
อยู่ในหันเลยบ่
เนี่ย
เออ
ขี้ตะขี่ไก่ได้จับก็ได้ เนาะ
เจนมให้
จักของไผ เขาก็พูดคือกันเนาะ เอาเงิน
ฮะ ยังบ่ยาวบ่ไหนบ่
ยังนี่เอา
เงินยังนี่
เงินยังก็เอาแล้วนะ
จักใบ
สอง
ส่งใบเลย
แม่นถ้า เพิ่นว่าให้ ค่ามูลน้ำมันขึ้นไปเหนือ ถ้าเจ้าสิปันให้ข่อยก็ปันเราอ่ะ
เจ้านี่
เออ
อันนี้เจ้าว่าเอง
ไอ้ก็ว่าอีก
ของเจ้าบ่เงินเจ้าให้ช่วยค่าน้ำมันข่อยบ่หรือว่าได
ข่อยบ่มีปานนั้นหรอกบ่ดี เป็นเงินผู้ใหญ่ เป็นเงินป้าใจดี
บ่อีหลีนะ
แม่น บ่ดี
เออ
เพิ่นว่า
แม่นบ่
แม่นเพิ่นว่า เมายาวไปกับไผ ข่อยได้ว่าไปกับบอดี เดี๋ยวป้าสิใช้น้ำมันให้เพิ่นเด้อเราว่า
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
2,000 บาทเด้อเราว่าเนาะโดยพี่น้องเอ้ย
ผมขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
โดย
โดย
เป็นป้าใจดีอยู่ฝั่งไทย ป้า ที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ทางน้องนางเพิ่นนั่นแหละ
โอ
โดย้
โดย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 
ขึ้นไปรอบนี้ก็คือสิได้จบแล้วบัดนี้
น่าสิเบิดรอบนี้เนาะ
มุงหลังคาแล้วก็แม่นโอเคเนาะพอดีก็พอดีว่าน้องเพิ่นก็สิขึ้นเฮือนซานใหม่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
วันศุกร์ บ่แม่นวันพฤหัสบ่
ประมาณวันศุกร์แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้ทันหรือบ่
น่าสิบ่ทัน
เนาะ
เพราะว่าบอลี่บอกลูกเมียก็ว่าไปนอนสักคืนเดียวเด้อ
เออ
<laughs> นะ
บ่เป็นหยังเนาะ
ว่างานอยู่พี่ก็มีหั้นนะพี่น้องก็เข้าไปเข้ามาจักเทื่อนั่นใด
โดยก็บ่เป็นหยังเฮาก็ผูกแขนย้อนหลังหรือว่าล่วงหน้าก่อนก็ได้
ก็ โอเคโอเคก็พังเบิ่งอาจสิอยู่ทันบ่หรือว่าอาจสิบ่ทันก็มีสองอย่างนี่แหละเนาะ
เนาะ โดยพังเบิ่ง
แต่ว่าอยู่ทันก็อยากอยู่ร่วมยินดีนำเพิ่นอยู่
โดย
น้องนางก็ได้เป็นได้ซะ
เอาสามีแต่ว่า เจอกันอยู่เซโปนพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันฮอดไสอยู่ดอกตอนนี้เนาะ
แล้วแวะมาครับประธานป้องนี่แล้วก็อัปเดต
โดย
น้อง ปลาให้พี่น้องเบิ่งเรื่องน้ำเรื่องในแล้วเนาะ
โดย โดยเอา
ค่ำๆบุแหละเดินทางพี่น้องสามหนุ่ม
สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็มีแต่ให้ทั้งบอดี้นี่ขอขอบบุญขอบคุณ
มา ก่อนนั่งก่อน
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็สิได้เดินทางเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เด้อโอ้ก็ โอ้ ลุกยากนั่งยากแล้วบัดนี้ ค่อยก็ได้
ยังบ่แล้วน้ำในเพิ่นก็เนาะ
ประมาณ2 ทุ่ม น่าสิบ่ได้หยุ่มดอก
โดย
ใช่ปะ จักไผได้สิได้หยุ่มยันคนมาบืนเช้าพุ่นสิได้หยุ่ม
ตุสิต
ทีมงานเพิ่นมาเช้าเนาะเพิ่นก็ได้หยุ่มพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะเอ้ามีแต่ว่า
โดย
บอลี่กับเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามได้ไดนะบ่ยาว
ป้าเพิ่นบ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามเด้อ
อยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดย
เอามีแต่บอลี่ก็ขออนุญาตเว้าว่าทางป้าใจดีอยู่ทางฝั่งไทยแล้วกันเนาะป้าใจดีหรือว่าป้าใจบุญพี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่มีน้ำจิตน้ำใจซอยค่าน้ำเมืองน้ำมัน
โดย
ในการเดินทางของบอลี่และกับบ่าวยาวบ่าวตูน ขึ้นไปนำกัน3คนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ จักสิฮอดจักโมงแหละบาลีก็ได้ตอนนี้ก็ยังสิ6 โมงเลยบ่จัก ยังอยู่หน้าแพกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ ยังบ่ฮอดใส่มาใส่อยู่เนาะ
โดยมีแต่ว่าให้ป้าเพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อให้เพิ่นเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งผู้ทุกข์ผู้ยากต่อไปให้เจ้าเฮงๆปังๆเนาะสุขภาพเข้มแข็งนะป้าเด้อสา
สา
ธุเจ้าเนาะ
ธุ สาธุเนาะ
เลย
ไปสาพี่น้องเอ้ย
<laughs> เดินทางแล้วบัดนี้เนาะ
ค่ำแล้วเนาะสบายดี
เจ้าเจ้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย สบายดีเด้อป้องเด้อ้
เจา
โดย
โคกระป๋อง
ไปซะโอเคเนาะพี่เนาะพะเยาก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางป้าใจดีใจบุญทุนท่านเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ยืน
แห้งนี่ก็ให้สิเลยลงมามื้อนี้
เคียงข้างทางบ่ยาวมาโดยตลอดเนาะขอขอบคุญขอบคุณขอให้ป้าจงอยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจตลอดปีตลอดไปเด้อป้าเด้
บ่เล่นนะสิ6 โมงละ
อขอให้ป้า มีแต่ความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะขอขอบคุญขอบคุณทั้ง
แล้วก็มืดแล้วนี่
FC และพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิม
ลงเลย
เว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งาม
9 นาทีให้บ่มีหยังคือหยัง
แนวใดกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเอาไปก่อนนะพี่น้องเด้อพบกันบ่ยาวในคลิปหน้า
ไอ้เหี้ยรูปหลอกลวง สัตว์ รูปสามสาวหลอกลวง
คลิปนี้พ้อกันในคลิปหน้าเจอกันอยู่สิโปนก็เป็นได้เนาะทางเบิ่งพี่น้องเอ้ยสบายดี
รูปแล้ว
บ่มีเลยก็บ่ได้เลย